แต่เดวินก็ไม่ฟังเขาโกรธมาก แถมเขายังโทษว่าเป็นเพราะเธอ มีนาถึงได้ตาย มันเลยทำให้เบิร์ดเสียใจหนักกว่าเดิม ซึ่งขณะที่คอนเนอร์กำลังปลอบใจเบิร์ดอยู่นั้น ทั้งคู่ก็ได้เจอกับหลักฐานบางอย่าง โดยกล่องใส่กล้อง มันมีกระดาษที่บอกว่ากล้องนั้นคือหลักฐานคดีฆาตกรรม เมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ คอนเนอร์และเบิร์ดรีบออกเดินทางไปที่ห้องสมุดเพื่อค้นหาข้อมูลในคดีนั้น โดยคดีเกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ในเมืองที่พวกเขาอยู่ มีเด็กสามคนถูกจับไปฆ่า ซึ่งคนที่ก่อเหตุคือโลแกนโจเซฟ เซเบิล เขาเคยเป็นครูสอนถ่ายภาพที่โรงเรียนของเบิร์ดและคอนเนอร์ ซึ่งพอเบิร์ดได้ยินชื่อของฆาตกรคนนั้น เธอจึงนำกล้องของเธอออกมาดูทันที และพบว่ากล้องนั้นมีอักษร อาร์ เจ เอส เขียนไว้อยู่ เลยทำให้ทั้งคู่รู้ว่ากล้องนั้นมันเป็นของฆาตกรนั่นเอง เขาได้ใช้กล้องถ่ายรูปเหยื่อทุกคนเอาไว้ก่อนตาย ส่วนโจเซฟก็ถูกตำรวจยิงจนเสีย